วันอังคารได้ไพ่ The Death เปิดมาปุ๊บตกใจหมดเลยนะครับ เขาบอกว่า The Death เนี่ยถ้าอยู่ในตำแหน่งของทางการงาน เขาบอกว่าเป็นจุดต่ำสุดของการว่างงานตกงานไม่มีงานถูกไล่ออกจากงานตั้งใจลาออกจากงานเพื่อเริ่มต้นใหม่มันเหมือนกับเป็นไพ่ที่กำลังบอกในเรื่องของการ reset นะครับแล้วไพ่ The Death เนี่ยปกติเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ถูกโฉลกที่สุดเลยอันดับหนึ่งคืออาชีพที่เกี่ยวกับ sales marketing การตลาดหรืออยู่ในไพ่วิชาชีพทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่ทำการค้าจะเน้นไปทางอาหารที่จะประสบความสำเร็จ แล้ว The Death ในความหมายของธุรกิจของทางการงานนะครับเรามองดูดีนะครับ Death หมายถึงความตายและการสูญเสียก็อยู่ในอาชีพอะไรครับที่ทำลายสุขภาพนะครับ นะครับทำลายสุขภาพคือพวกทำธุรกิจด้าน เหล้าบุหรี่นะครับหรือ restaurant and pub ต่างๆแต่แล้วแต่คนนะครับว่าจะถูกโฉลกไม่ถูกโฉลกแต่ถ้าอาชีพที่เสริมสุขภาพก็คืออะไรครับเป็นเรื่องของเกี่ยวกับอาหารเสริมทั้งหมดเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สกินแคร์ทั้งหมดเป็นเรื่องเกี่ยวกับศัลยกรรมทั้งหมดหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกีฬาทั้งหมดนี่คืออาชีพของคนวันนี้นะครับส่วนในเรื่องของการเงิน นะครับการเงินจุดวิกฤตนะครับที่เคยถูกดูถูกดูถูกนะครับจุดวิกฤตที่เคยถูกถูกดูถูกในเรื่องของการเงินมีปัญหาทางการเงินวันนี้คุณกลับมากู้สถานการณ์กู้เครดิตนะครับอะไรที่ล้มละลายไปกลับมาฟื้นตัวอะไรที่มีปัญหาเสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้านการเงินคุณกลับมาฟื้นตัวเพราะนี่คือบอกว่า reset การงานการเงินใหม่ในเรื่องของความรัก นะครับเลิกแล้วต่อกัน นะครับหรือคนไม่มีแฟน นะครับ นะครับสำหรับคำว่าเลิกแล้วต่อกันและคนไม่มีแฟนนั่นคือสิ่งที่เป็นอดีต วันนี้เรากำลังอยู่กับปัจจุบันอนาคตนะครับถ้าคุณไม่มีความโชคร้ายในความรักคุณก็จะไม่มีความโชคดีในความรักวันนี้คุณผ่านความโชคร้ายมาแล้วและคุณกำลังมีความโชคดีในความรัก อย่างมีความสุขอย่างเขาเรียกว่าหมดเคราะห์หมดโศกนะครับและพ้นวิบากกรรม นี่คือคนวันอังคารครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ